แม่นี่มาเที่ยวห้างทุกคน ต้องมานั่งพักก่อน อยู่หน้าห้างมานั่งพักกันมาเบิ่งรถบรรยากาศ นั่งเย็นๆก่อนแบบผู้เฒ่าอะนะพี่น้อง แบบเฒ่าแล้วนะ คือแบบไปต่อบ่ได้ต้องนั่งก่อนแหม ต่างๆก็มาเด้พี่น้อง เป็นช่วงที่เราส่งคลิป
สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> อย่างน้ำกินพี่น้อง
เราส่งคลิป <laughs> เบิ่งบรรยากาศแม่นี่ให้เบิ่งบรรยากาศ นี่สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าอันนี้ซีคอนบางแคทุกคน แม่นี่สิไปไสนอกจากซีคอนเดอะมอลล์หม้องมันไกลเนาะทุกคน ไปไกลก็บ่ได้หรอกจ้า เมื่อยรถเมื่อยลาขี่รถน่ะ ก็เลยพากันมาแต่แถวๆนี้ล่ะก็ต่างๆว่าไปตักบาตรเทโวตื่นบ่ทันพระพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นบ่ทันพระนั่นมาแล้วเว้าแล้วก็ได้อุ้ย เห็นบ่เห็นบ่ รถไฟฟ้ามาแล้ว แต่รู้สึกว่ามันเย็นเด้นั่งอยู่นี่ บรรยากาศเย็นเย็น อยากมีโมเมนต์แบบนี้จังเลยเนาะทุกคนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยมีแต่คอนโดดิทุกคน อันนี้ก็กำลังสร้าง คอนโดนี้ไม่สูงมากนะเขาว่าคอนโดเนี้ย แต่แม่นี่มีเงินก็คือสิบ่ซื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสูงปานนี้แม่นี่อยู่บ่ได้ นี่สูงๆแม่นี่ตายเลย มองลงมาข้างล่างมันแบบเป็นใจวิวๆได้ทุกคน เนี่ย แม่นี่พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าห้างเนาะนั่งเล่นทุกคนบรรยากาศนั่งเล่น มีมาอีกแล้วนะรถไฟฟ้า พามานั่งเบิ่งรถไฟฟ้า จอดนะ สถานี ซีคอนบางแค นั่งเล่นพี่น้องวันหยุดแม่นี่ก็เลยมานั่งเล่นแต่ว่า ก็บ่ได้ว่างมากมายหรอกพี่น้องแต่ว่าก็มาเล่นได้ ย่างมาตั้งใจมาถ่ายคลิปคักๆนี่ล่ะ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ชมวิวแต่ว่าถ่ายแบบนี้ชมวิวดีเลยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศกรุงเทพ เมืองกรุงทุกคนเมืองศรีวิไล ปากกัดตีนถีบนะกรุงเทพถึงจะอยู่ได้ แต่ซั่นเราก็อยู่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุก
เที่ยวตลาดท่าอิฐกันจ้ะ
แม่นีชอบนะทุกคน ชอบไปนั่งเล่นแบบตามสวนสาธารณะอะไรก็ได้เย็นๆนั่งทั้งวันแม่นีก็นั่งได้นะ แต่ทีนี้เรามีงานด้วยไงมันนั่งไม่ได้แม่นีก็เลยจำเป็นต้องแบบไปบ้างนิดหน่อยแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยต้องแบบว่าไปทั้งวันนี่เหนื่อยเลยนะไม่ได้ทุกคนนะต้องพักผ่อนบ้าง ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะทุกคนนะวันนี้แม่นี ค่ะ ติดธุระบ้างนะทุกคนนะ บ่มีหยังหลายจ้ะพามานั่งเล่นหน้าห้าง นึกพ้อผู้สาวผู้บ่าวเขามาจีบกันนะแม่นีก็เลยมาคือกันล่ะ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงาน แม่นีก็ให้กำลังใจเจ้าของคือกันล่ะทุกคน ต่างๆเรากำลังเข่งตอนเนี้ย <laughs> เรากำลังเข่งว่าเราสิส่งคลิปใดแน่นอน
โอ้ยส่งคลิปได้ไหมพี่น้อง
อืม น่ะเห็นบ่ทุกคน
เอาแบบนี้จ้า
อืม
อยากน้ำคลิปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแต่ละมือพี่น้อง
อืมแม่นอีหลี ป้าบัดนี้สิย่างแล้วเด้ทุกคนขอตัวกันเด้อจ้า